แคสต์ตอนนี้อยู่ อาจจะเป็นคนที่มีไอเดียแอปอยู่ในหัว แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง หรือบางคนอาจจะคิดว่าเราต้องเป็นโปรแกรมเมอร์ก่อนถึงจะสร้างแอปได้ ซึ่งจริง ๆ แล้วไม่ใช่นะ
ใช่เลยค่ะพี่อิง โดยเฉพาะตอนนี้ที่เรามีเครื่องมือ AI ช่วยวางแผนและออกแบบแอปได้เกือบทุกขั้นตอน วันนี้เราก็เลยอยากชวนคุยกันว่า ถ้าเรามีไอเดียดีๆ สักหนึ่งไอเดีย เราจะเอามันมาสร้างเป็นแอปด้วย AI ได้ยังไง ทีละขั้น ทีละตอน
เอางี้ น้ำมีแอปที่กำลังทำอยู่ใช่ไหม ลองยกตัวอย่างจริงให้ฟังหน่อย
ได้เลยค่ะ แอปที่น้ำกำลังวางแผนอยู่ตอนนี้ ชื่อว่า GoGrowGoal มันเป็นแอปสำหรับช่วยคนสมาธิสั้น หรือนักสร้างสรรค์ ที่มีไอเดียเยอะแต่จัดระเบียบไม่ได้สักที โดยใช้ AI ช่วยแยกเป้าหมายออกมาเป็นขั้นตอน และจัดลำดับความสำคัญให้แบบอัตโนมัติ
ฟังแล้วแบบโดนใจพี่เลยนะ เพราะพี่ก็เป็นสายทำงานแบบกระโดดไปมาเหมือนกัน แล้วตอนเริ่มต้น น้ำวางแผนแอปนี้ยังไง
ได้เลยค่ะ น้ำเริ่มจากเขียนเป้าหมายให้ชัดก่อนค่ะ ไม่ใช่แค่อยากทำแอปช่วยคนสมาธิสั้น แต่ต้องเขียนเลยว่า ฉันอยากให้ผู้ใช้สามารถตั้งเป้าหมาย เช่น เขียนนิยายให้จบใน 30 วัน แล้วให้ AI ช่วยแตกออกมาเป็นแผนรายวัน พร้อมเตือนให้ทำในจังหวะที่ไม่รู้สึกว่าถูกบังคับ
อันนี้แหละสำคัญมาก เพราะถ้าเราไม่ชัดตั้งแต่ต้น AI ก็ช่วยได้ไม่เท่าที่ควร
ใช่ค่ะ จากนั้นน้ำก็ลองวาด User Flow ง่ายๆ ในกระดาษเลยนะ เริ่มจาก 1. ผู้ใช้ตั้งเป้าหมาย 2. AI วิเคราะห์พฤติกรรม 3. ระบบแบ่งงานย่อยบวกกำหนดเวลา 4. ผู้ใช้เลือกว่าจะรับคำเตือนแบบไหน เสียง แจ้งเตือน ตัวละคร
แล้วเราสั่ง AI ยังไงอะคำสั่งต้องเขียนยากไหม
ไม่เลยค่ะ น้ำก็ใช้ Chat GPT แบบธรรมดานี่แหละ แค่พิมพ์ไปว่า ช่วยวิเคราะห์ User Flow นี้ แล้วแนะนำฟีเจอร์ที่ควรมีในแอปสำหรับคนสมาธิสั้น แล้ว AI ก็ตอบมาเป็นรายการเลย เช่น ควรมีโหมดเปิดโฟกัส ควรมีตัวละครที่ให้กำลังใจ ควรมีปุ่มขอเลื่อนภารกิจโดยไม่รู้สึกผิด ซึ่งน้ำอ่านแล้วก็แบบเออ มันเข้าใจจริง ๆ ใช่เลยค่ะ แล้วถ้าอยากเห็นภาพด้วย น้ำก็ไปใช้ AI plugin บน Figma ลองสั่งให้มัน generate หน้าตาแอปตาม flow ที่เราวางไว้ พอได้ wireframe เราก็มีอะไรให้ทีมดีไซน์ต่อยอดได้เลย
ฟังแล้วดูง่ายนะ แต่คิดว่าเพราะน้ำเข้าใจตัวเองชัดก่อน แล้วค่อยให้ AI ช่วย ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าให้แนะนำนะ เริ่มจากตอบคำถามนี้ให้ได้ก่อน แอปเราจะเปลี่ยนชีวิตใคร และเปลี่ยนยังไง แล้วค่อยวาง flow ที่เรียบง่ายและใช้งานได้จริง จากนั้นค่อยโยนเข้า AI ค่ะ ไม่ต้องเก่งเทคนิคเลย แค่รู้จักคุยกับ AI ให้ถูก สรุปวันนี้คือ ถ้ามีไอเดียก็ลองเริ่มจาก 3 ขั้นตอนนี้ 1. เขียนเป้าหมายของแอปให้ชัด 2. วาด User Flow แบบง่ายๆ 3. คุยกับ AI แบบเพื่อนร่วมทีม ไม่ใช่แค่คนสั่งงาน ใช่ค่ะ แล้วในตอนหน้าเราจะคุยกันว่า ถ้าเขียนโค้ดไม่เป็นเลย เราจะใช้ No Code ร่วมกับ AI ยังไง ให้สร้างแอปออกมาได้จริง ห้ามพลาดนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ